สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ผมเลเดินเข้าป่าครับ ตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้เดินทางมาหาน้องที่อาศัยอยู่ในถ้ำเพียงลำพังนะทุกคนนะ ซึ่งผมได้มาช่วงกลางคืนนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยผมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่แฝดนะครับ มาสร้างกระต๊อบให้น้องกันแล้วน้องเนี่ยไม่อยู่ในถ้ำนะครับผม ก็ผมเนี่ยก็เลย อยากจะมาดูตอนกลางคืนนะครับว่าน้องเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่านะ เออทุกคนถ้าน้องเขาอยู่นะครับผมจะพาน้องเขาเนี่ยไปนอนกระต๊อบหลังใหม่ที่ผมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่แฝดได้ทำกันไว้นะ ซึ่งวันนี้ผมเอามาแค่หมอนชิ้นเดียวนะครับไว้ให้น้องเขาเนี่ยหนุนหัวนอนแล้วก็ไฟชีตนะครับมีแล้วนะครับในถ้ำมีละก็สภาพเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับซึ่งก็เป็นของผมเองผมเนี่ยได้เอามาให้น้องเขานะทุกคนนะอืม วันนี้เนี่ยผมได้เดินทางมาคนเดียวเลยนะทุกคนนะ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้เนี่ยผมขอกำลังใจหน่อยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราลงไปดูน้องเขากันเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องเขากันเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่หรือเปล่านะ ถ้าอยู่เนี่ยผมพาไปนอนยังกระต๊อบหลังนั้นแน่นอนนะครับ นู่นเลยพี่ๆเห็นกันไหม นั่นนะ ทุกคน ก็นั่นแหละโอเคครับเดี๋ยว เราไปดูน้องเขากันก่อน สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับผม อ๋อ ผมเรียกน้องเขาตื่นหรือเปล่า ก็ผมมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้วนะครับ ไอ้หนูอยู่กับใครครับ เออขั้วโอเดบะละ นั่นนะกระต๊อบ ที่ผมได้สร้างเอาไว้กับพี่ๆเพื่อนๆก็นั่นแหละ เห็นไหมหลังคาจะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะครับหลบฝนได้แน่นอนนะครับหลบฝนได้แน่นอน แต่ผมเนี่ยจะพาน้องเขาไปนอนอย่างตรงนั้นถ้าน้องเขาไปนะครับวอน จะวอนให้น้องเขาไปกับผมให้ได้เลย ไอ้หนูไป ไปกับพี่ไหม ไปกับพี่ไหม ไปกับพี่ไหมครับ ไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย ไปกับพี่เปล่า น่าโหดมาก เดี๋ยวผมจะดึงมือน้องเขาให้ไปกับผมนะ ไอ้หนูไปกับพี่ไป น้องเขาออกมาแล้ว เกดโจเกดโจ ผมก็บอกว่ามากับพี่นะครับมากับพี่ คุณ น้องเขาเดินลงไปแล้ว เห็นไหม น้องเขาเดินลงไปแล้วนะครับผม น้องแกเดินแบบ คล่องมากครับ น้องเขาเดินลงไปแล้วพี่พี่ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะมองเห็นหรือเปล่านะครับทาง น้องเขาเดินลงไปข้างล่างแล้ว ก็วันนี้เนี่ยผมได้มาสร้างเอาไว้เนี่ยคือ ไม่เจอใครอยู่สักคนเลยนะน้องเขาก็ไม่อยู่นะผมมาวันเนี้ยว่าจะเซอร์ไพรส์นะครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้น้องเขาซะหน่อยนะครับแต่ว่าน้องเขาไม่อยู่ แล้วไฟชีตเนี่ยก็ไม่เอาลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงไปให้น้องเขานะ นะ ผมลุงลังมากทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมต้องเดินระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ทางนี้มันดูทางไม่ใช่ทางเล่นๆนะครับน่ากลัวนะพี่ตอนคืนเนี้ย ตกลงมาเนี่ยเจ็บได้เลยนะเฮ้ยน้องเขาขึ้นไปด้านบนกันแล้วทุกคน น้องเขาขึ้นไปด้านบนแล้ว ผม คือผมแปลกใจมากครับมือถือผม เป็นไรไม่รู้นะครับผมนะกล้องของผมนะครับ คือมันแบบเหมือนเบอร์เบอร์ทุกคน ไปทุกคน ไปกันต่อครับ โอเค ไปครับทุกคน เมื่อกี้ผมปรับเปลี่ยนกล้องนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมันแบบเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปดูน้องเขากัน นี่นะน้ำไหลลงมาแบบ สดชื่นมากทุกคน ก็เดินต้องเดินระวังหน่อยนะครับ เพราะว่านี่ลื่นที่หัวแตกได้นะพี่พี่ ไอ้หนู ชิวไหมหนู กระต๊อบน่านอนมากทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้องเขากันเลย ไอ้หนู อ่ะ นี่นะครับก็จะมีหมอนด้วยนะครับผมได้เอามาให้น้องเขานะครับ นี่เลย อ่ะ ไอ้หนู หนู อะไรวะล่ะ
ไม่ได้เกิด
ทุกคน เขาคุยกับผมแล้วนะครับ เขาบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ป่านะครับ เมื่อกี้น้องเขายังไม่คุยกับผมเลย ยังไม่สิชิชิ
นี่แหละ
นอน นอนผมขอเขานอนด้วยนะครับ เขาบอกว่าได้ เออ ไม่ไม่ ทุกคนอยู่ที่ ไปพี่ๆครับเดี๋ยวเราไปดูน้องเขาใกล้ๆกันดีกว่า น้องเขาให้ผมนอนด้วยนะพี่ๆเออแป๊บนึง แต่ว่าวันนี้ผม คงนอนกับเขาไม่ได้นะครับก็ถามน้องเขาไว้ก่อนแต่คงนอนกับน้องเขาไม่ได้จริงๆนะครับผมนะเพราะว่า ผมนะครับนอนกับน้องเขาไม่ได้เพราะว่าน้องเขา ผมเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมานะครับผมไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรมาให้น้องเขาเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาตั้งกล้องไว้เลย พี่ๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปคุยกับน้องเขานะ เดี๋ยวไงอ้วนไม่เกิด ว่า ฮะ น้องเขาง่วงเหรอหรือว่ายังไงผมมากวนน้องเขาเปล่าไม่รู้นะครับที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าผมเป็นห่วงน้องเขาจริงๆนะครับเลยเอาหมอนเอาอะไรมาให้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยถ้าผมมีโอกาสยังไงเนี่ยผมจะเอาของกินของใช้เนี่ยมาให้น้องเขาอีกนะครับผม นะเดี๋ยวจะเอามาให้น้องเขา ช่วยจ๋า
อืม
ยังไม่ทีชี
ถือว่า
ขอให้ผมนอนด้วยนะอืม นี่ครับแบ่งหมอนให้ผมด้วย ทุกคน แต่ผมคงนอนกับน้องเขาไม่ได้นะครับคืนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นี่นะผมจะนอนกับน้องเขาดู กังวลเหมือนกันกลัวๆเหมือนกันนะครับ ผมอะกลัวเหมือนกันนะครับ กลัว นอนกับน้องเขาได้นะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าจะถามอะไรน้องเขาเลยดีนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาของกินของอะไรมาให้น้องเขาเลยนะ อืม ก็คงคืนนี้คงจะให้น้องเขาเนี่ยนอนตรงนี้กันไปก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่สะดวกนะครับไม่ได้เตรียมอุปกรณ์การนอนป่ามาเลยนะ โอเค นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวรีวิวกันให้ดูกระต๊อบหลังนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับพี่ที่เราเนี่ย ช่วยกันสร้างแล้วก็ได้กระต๊อบมาให้เขาอยู่กันเนี่ยรู้สึกดีมากครับนะ นี่ฮะ ก็กันฝนได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับไฟชี้เนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยกางไว้ให้ น้องเขาแล้วนะครับไม่ได้เอากลับนะครับกางไว้อย่างนี้เลยนะครับจะไม่เอากลับแล้วนะครับนี่นะ บอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้กันฝนได้แน่นอนนะครับเพราะว่าสูงไหมไม่สูงนะครับผมนะถ้าฝนมาฝนก็ไหลไปเลยแต่ถ้าลมมาเนี่ยลม สาดฝนเนี่ยถึงโดนก็น้อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สูงนะครับพี่ๆอืมเพราะว่า เดี๋ยวเราเนี่ยคงจะต้องเอา อ่าเขาเรียกว่าไงอะผนังเออผนังนะครับ ติดติดติดสี่มุมนี่นะครับ ก็คงจะต้องติดสี่มุมนี่นะครับ อืม ไม่รู้ว่าขาเขาน้องเขาเนี่ยไปโดนอะไรมานะเห็นพันเอาไว้อย่างเงี้ย น่าจะเป็นแผลหรือเปล่า คงจะไม่กลัวน้องเขามากนะน้องเขาง่วงนะครับหลับแล้วพี่ๆนอนแล้วนะครับ นะคลิปนี้ก็คงจะไม่ต้องกลัวไม่กลัวน้องเขามากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ ไม่ได้เอาของกินของอะไรมาให้น้องเขาด้วยนะก็นั่นแหละ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยคงจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยมาตามดูน้องเขาเฉยๆนะครับว่ายังอยู่สถานที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับก็กุ้มใจเหมือนกันนะว่ากลัวว่าน้องเขาเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยคงจะต้องเดินทางกลับบ้านไปอีกไกลเลยนะครับนะ เออก็มาคนเดียวด้วยพี่ๆก็กลัวๆอยู่แหละ อืม โอเคเดี๋ยวผมไปหยิบกระเป๋าก่อน ขวเอาขว ผมเรียกนุ่มนุ่มนุ่มนะครับ ท้ายละ ท้ายละอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้เนี่ยสิไม่ได้เอ่อที่ชูชนะไม่ ก็ผมบอกน้องเขานะครับว่า <coughs> กลับแล้วนะกลับแล้วนะน้องเขายักหัวน้องเขาก็ยักหัวอืมอืมนะครับผม แต่ว่านอนไม่ได้จริงๆโอเคเจอท้ายละอ่ะ ก็ถามบอกว่ากลับแล้วนะโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวต้องตรงขึ้นไปกันอีกไกลเหมือนกัน เดี๋ยวดึกมากไปกว่านี้ครับ ไปครับ พี่ๆครับ ก่อนที่ผมจะกลับนะครับผมมีอะไรจะทำหนึ่งอย่างนะครับคือ ผมนะครับจะ รอดูน้องเขากันนะครับว่าน้องเขาเนี่ย ได้นอนที่นี่จริงๆหรือเปล่าหรือว่า อาจจะแอบกลับไปนอนกับพ่อแม่เขาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรอดูน้องเขาก่อนสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะกลับนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราตั้งกล้องดูน้องเขากันครับ ตอนนี้น้องเขาก็คงจะนอนอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีไฟอย่างนี้น้องเขาก็นอนหลับนะถ้าน้องเขานอนจริงๆนะ ผมเนี่ยจะรอดูน้องเขากัน ผมจะรอดูสัก สิบยี่สิบนาทีนะครับนะว่าน้องเขาเนี่ย นอนที่นี่จริงๆหรือเปล่านะถ้านอนจริงๆเนี่ยผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับไว้คอยมาดูน้องเขา ในพรุ่งนี้นะครับ ก็นอนนิ่งเลยนะครับน้องเขา น่าจะนอนจริงๆนะครับพี่ๆดูดิ หลับสนิทเลยอ่ะ คงจะง่วงจริงๆอ่ะผมคิดนะนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตัดไปบางช่วงนะครับเพราะว่า ผมตั้งกล้องไว้นานเลยนะครับผม แล้วก็ อีกสักพักคงจะต้องกลับกันแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็รอน้องเขาได้ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแล้วนะครับพี่ๆ ก็นั่งรอน้องเขาไปเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะเพราะที่เนี่ยมีสัญญาณนะครับผม <coughs> ที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็ไกลพอสมควรเลยนะ น้องเขายังนอนอยู่เลยเอาตื่นแล้วพี่ๆน้องเขาตื่นแล้วนะครับ เห็นกันไหม ตื่นแล้วไปทำอะไรอะไปไหนอะ อ๋อฉี่นะครับพี่ๆน้องเขาฉี่ กลับขึ้นไปนอนแล้ว กลับขึ้นไปนอนต่อแล้วนะครับ น้องเขาลุกขึ้นมาฉี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมเริ่มจะง่วงเหมือนกันละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับกลับคนเดียวมีเสี่ยวบ้างนะผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ยังไงเนี่ยไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ